ดีเจ้า ร้าน adidas ที่บิ๊กซีดอนจันนะเจ้า วันนี้ปามาซื้อเสื้อผ้า adidas ราคา ย่อมเยา ติดต่อน้องอย่างค่ะ
<laughs> ดีเจ้า
<laughs> เป็นลูกค้าขาประจำที่นี่เจ้า แม่ปามาเหมา สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อมาซื้อมาหากันได้นะเจ้า เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ adidas ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แบมด้วยนะเจ้า นี่เหี่ยว สวยงามทั้งร้านเลยเจ้า ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณ